ก็จริงๆแล้วนี่ต้องขอบคุณนายอภิสิทธิ์นะครับที่ให้เกียรติ เพราะว่าคนระดับอย่างนายอภิสิทธิ์นี่เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เสร็จแล้วนี่เอาเรื่องที่ผมนี่ได้ทำหน้าที่ในสภาไปล้อเลียนนี่ถือว่าให้เกียรติผมมาก แต่ว่าเครดิตทั้งหมดนี่ มันไปตกอยู่ที่ ที่นายอภิสิทธิ์ในทางที่ไม่ดี เนื่องจากทุกคนที่ดูคลิปแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันเป็นตลกอ่ะนะครับ หลายคนพูดว่าอ๋อเดี๋ยวนี้อภิสิทธิ์นี่เป็นหัวหน้าตลกของคณะประชาธิปัตย์ไปแล้วเหรอ นะครับในทางตรงกันข้ามนี่ ผู้ใหญ่หลายท่านแล้วก็พวก ประชาชนหลายๆคนที่มาพูดกับผมว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ จ่าประสิทธิ์ดังมากแล้วนะเนี่ย ขนาดนายอภิสิทธิ์ยังเอาไปพูดยังเอาไปล้อเลียนในที่ มีการอภิปรายที่ลานคนเมือง นะครับซึ่งคลิปตรงนี้นี่ช่องสามเมื่อเช้านี้ก็ออกทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตอะไรๆต่างๆก็มีเยอะแยะผมเองก็ได้ดูได้เห็นแล้วมันเป็นเรื่องที่ตลกนะครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นสสเนี่ยครับว่าทำเป็นอยู่อย่างเดียว กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
นี่คือธาตุแท้ของนายอภิสิทธิ์ นะครับ หลายคนบอกว่าหลายคนพูดว่านายอภิสิทธิ์นี่ จะคุมตัวเองไม่อยู่เวลาเจอปัญหาหนักๆจะออกอาการเป็นเด็กเฮล คล้ายๆกับว่าพวกมีปัญหาเหมือนกับว่าเป็นพวกโรคจิตนะฮะ และผมเองก็สังเกตเวลาเขาอภิปรายในสภาและผมลุกขึ้นประท้วง อธิบายชี้แจงในที่สภาปรากฏว่าดูพฤติกรรมของนายอภิสิทธิ์แล้วนี่เก็บอาการไม่อยู่ หรือใครก็ช่าง ที่อภิปรายหรือต่อว่านายอภิสิทธิ์นี่นายอภิสิทธิ์จะเก็บอาการไม่อยู่ จะออกอาการตอบโต้ ในลักษณะที่เป็น เหมือนไม่ใช่ภาวะของความเป็นเคยเป็นผู้นำมาก่อน นะครับ เหมือนบางคนบอกว่าอภิสิทธิ์คล้ายๆเป็นโรคจิตอ่อนๆนี่เขาว่ากันนะครับผมเองก็เอาคำพูดเขามาว่าแต่ผมดูแล้วก็คล้ายๆนะฮะเหมือนอย่างนั้นจริงๆเลยคือไม่มีค่าทำตัวเป็นตลกไปแล้วนะครับไร้สาระ นะครับทำตัวตกต่ำอ่ะ แล้วก็พฤติกรรมก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่าเพิ่งเปลี่ยนหรอกเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เจอคนที่เขากล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตัวเองก็รับไม่ได้หมดทางเดินไง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยถึงออกอาการแบบนี้ออกพฤติกรรมแบบนี้ครับ